สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเจอกันในรายวิชาประวัติศาสตร์นั่นเอง เรื่องภูมิปัญญาไทยสมัยสุโขทัยนั่นเองนะคะ นักเรียน เมื่อนักเรียนพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยนะคะ หนังสือประวัติศาสตร์ที่เราใช้ในวันนี้นะคะ นั่นก็คือหนังสือสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นั่นเองค่ะ นักเรียนนะคะสามารถเปิดไปหน้าที่ 242 และ 243 ได้เลยค่ะ ในระหว่างที่เรารับชมวิดีโอนะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือไปควบคู่กันนะคะ ก่อนที่นักเรียนนะคะจะไปรับชมวิดีโอนะคะ เรื่องภูมิปัญญาไทยในสมัยสุโขทัย เดี๋ยวนะคะ คุณครูจะพานักเรียนมาดูผังสาระการเรียนรู้กันก่อนค่ะ ซึ่งเราได้เรียนผ่านมาแล้วนะคะ นั่นก็คือพัฒนาการสมัยสุโขทัย นักเรียนได้เรียนมาแล้วนะคะ พัฒนาการสมัยสุโขทัยมีอะไรบ้างนะคะ ประวัติและผลงานของบุคคลสำคัญในสมัยสุโขทัย ซึ่งเราเรียนไปแล้วนะคะ พัฒนาการของอาณาจักร พัฒนาการอาณาจักรสมัยสุโขทัยนะคะ นักเรียนได้เรียนไปแล้ว ใครจำได้ไหมเอ่ย มีด้านใดบ้าง สำหรับพัฒนาการด้านสุโขทัยที่เราได้เรียนไปแล้ว มีด้านใดบ้างคะ ด้านการเมืองการปกครอง ด้านเศรษฐกิจ ด้านสังคม และวัฒนธรรมนั่นเองนะคะ มีทั้งหมด 3 ด้านนะ และประวัติผลงานนะคะ ของบุคคลสำคัญในสมัยสุโขทัย มีใครบ้างนะ 1 ก็คือผู้พ่อขุนศรีอินทราทิต 2 พ่อขุนรามคำแหง และ 3 พระมหาธรรมราชาที่ 1 หรือพญาลิไทยนั่นเองค่ะ และสำหรับในชั่วโมงนี้และในคาบนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนในเรื่องภูมิปัญญาไทยสมัยสุโขทัยค่ะ และในลำดับต่อไปนะคะ คุณครูก็มีวิดีโอเกี่ยวกับภูมิปัญญาไทยสมัยสุโขทัยมาให้นักเรียนได้รับชม เด็กๆตั้งใจรับชมนะคะ เพราะหลังจากที่เรารับชมเสร็จแล้ว เราจะมาทำแบบฝึกหัดลงไปในหนังสือนั่นเองค่ะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปรับชมวิดีโอกันเลยค่ะ
ภูมิปัญญาสมัยสุโขทัย ภูมิปัญญาสมัยสุโขทัย นักเรียนรู้ไหมครับว่าภูมิปัญญาไทยคืออะไร ภูมิปัญญาไทยหมายถึงความรู้ความสามารถของคนไทยที่นำมาใช้แก้ปัญหาและสร้างประโยชน์ในการดำเนินชีวิต ซึ่งเกิดจากองค์ความรู้ที่ได้รับการสืบทอดจากประสบการณ์ของคนรุ่นก่อนสู่คนรุ่นหลังนำมาพัฒนาปรับปรุงแล้วอย่างดี สามารถพัฒนาชีวิตคนไทยได้อย่างเหมาะสมกับยุคสมัย เมื่อนักเรียนได้รู้แล้วว่าภูมิปัญญาไทยคืออะไร ต่อไปเรามาดูภูมิปัญญาไทยในสมัยสุโขทัยกันนะครับ ในช่วงอาณาจักรสุโขทัยมีความเจริญรุ่งเรืองนั้น ได้มีการพัฒนาและสร้างสรรค์งานด้านต่างๆ อย่างมากมาย ที่ส่งผลให้สุโขทัยมีความเจริญรุ่งเรืองเป็นมรดกล้ำค่าของชาติ จนได้รับการยกย่องให้เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม คุณครูครับ แล้วภูมิปัญญาไทยสมัยสุโขทัยที่สำคัญมีอะไรบ้างครับ เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะครับวิน ถ้างั้นเรามาดูกันนะครับว่าภูมิปัญญาไทยสมัยสุโขทัยที่สำคัญมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะครับ เริ่มจาก ด้านภาษาและวรรณกรรม ด้านภาษาก็คือตัวอักษรไทยหรือลายสือไทย เป็นภูมิปัญญาที่มีคุณค่าทางวัฒนธรรมทางภาษา เป็นมรดกของชาติ ซึ่งพ่อขุนรามคำแหงมหาราชทรงประดิษฐ์ขึ้นในพ.ศ. 1826 แสดงถึงเอกลักษณ์ของชาติที่มีวัฒนธรรมเป็นของตัวเอง และสืบต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน การประดิษฐ์อักษรไทยทำให้เกิดการบันทึกเรื่องราวต่างๆ เช่น ศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหง หรือหลักศิลาจารึกหลักที่หนึ่งซึ่งได้บันทึกเรื่องราวความเป็นอยู่ของอาณาจักรสุโขทัยให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาเรียนรู้ ต่อไปคือด้านวรรณกรรม นอกจากนี้ยังมีวรรณคดีที่สำคัญอื่นอีก ได้แก่ไตรภูมิพระร่วง หรือไตรภูมิกถา ซึ่งเป็นพระราชนิพนธ์ของมหาธรรมราชาที่หนึ่งหรือพระยาลิไทย เป็นเรื่องเกี่ยวกับศาสนา สอนให้คนทำความดีละเว้นความชั่ว อันเป็นพื้นฐานของความเชื่อของคนไทยสืบต่อมา ด้านต่อไปก็คือด้านศิลปกรรม ศิลปกรรมในสมัยสุโขทัยมีความโดดเด่นงดงาม มีลักษณะเฉพาะในด้านสถาปัตยกรรม เช่น เจดีย์ทรงพุ่มเข้าบิน ด้านประติมากรรม โดยเฉพาะพระพุทธรูปปางลีลา ซึ่งถือว่าเป็นพระพุทธรูปที่มีความงดงามอ่อนช้อย เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของกรุงสุโขทัย และด้านจิตรกรรม เช่น ภาพจำหลากหลายเส้นในแผ่นหินชนวนที่มีผนังเพดานวัดศรีชุม ในอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย เป็นศิลปะที่เกิดจากความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา และได้รับการยกย่องว่ามีความงดงามอย่างยิ่ง ด้านต่อไปก็คือด้านหัตถกรรม ในสมัยสุโขทัยหัตถกรรมที่สำคัญคือเครื่องสังคโลก เป็นการทำเครื่องปั้นดินเผาเคลือบ สันนิษฐานว่าได้รับอิทธิพลจากจีน ได้ค้นพบร่องรอยของการผลิตเครื่องสังคโลกสุโขทัย โดยพบเตาเผาโบราณกว่า 500 เตา พร้อมเครื่องสังคโลกที่ยังดีและแตกหักมากมาย ปัจจุบันยังมีโรงงานผลิตสังคโลกแบบเก่ามากมายที่ตำบลเกาะน้อย อำเภอศรีสัชนาลัย และที่อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย ด้านเทคโนโลยีการชลประทาน อาณาจักรสุโขทัยเป็นสังคมเกษตรกรรม ประชาชนส่วนใหญ่ทำมาหากินด้านเกษตร และมีปัญหาเกี่ยวกับน้ำคือ ในฤดูฝนจะมีน้ำมากจนเกิดน้ำท่วมเป็นบริเวณกว้าง แต่ฤดูแล้งมีน้ำน้อยทำให้ขาดแคลนน้ำ ดังนั้นพระมหากษัตริย์และชาวสุโขทัยจึงแก้ปัญหาด้านการจัดทำระบบชลประทานเพื่อประโยชน์ทางการเกษตรดังนี้ ทำนบคือคันดินที่ทำขึ้นเป็นแนวสำหรับกั้นน้ำหรือบังคับน้ำที่มีในฤดูฝนให้ไหลไปตามทิศทางที่ต้องการ คำว่าทำนบในสุโขทัยเรียกว่าสรีดพง เหมืองฝายคือเขื่อนกั้นน้ำที่ทำขึ้นขวางลำน้ำเพื่อทดน้ำให้มีระดับสูงขึ้นและไหลไปตามคลองส่งน้ำที่ขุดเตรียมไว้ คลองส่งน้ำเรียกว่าเหมือง น้ำจากเหมืองจะไหลไปสู่พื้นที่เพาะปลูก สระและบ่อน้ำ ในสมัยสุโขทัยเรียกสระหรือบ่อน้ำว่าตระพัง ซึ่งหากขุดเป็นรูปสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่เป็นบ่อน้ำสำหรับเก็บน้ำไว้ใช้หน้าแล้ง ส่วนบ่อน้ำที่ขุดเป็นบ่อกลมเป็นน้ำที่ใช้ในการอุปโภคบริโภคทั่วไป เห็นไหมครับนักเรียนว่าการแก้ไขปัญหาด้านการจัดระบบชลประทานของชาวสุโขทัยในอดีต นับเป็นภูมิปัญญาที่ทำให้ชาวสุโขทัยมีน้ำใช้ในการเกษตรกรรมและการอุปโภคหรือบริโภคได้เป็นอย่างดี เอาเลยครับนักเรียนต่อไปครูจะให้นักเรียนบันทึกความรู้ที่ได้เรียนรู้กันในวันนี้กันได้นะครับ กับปุ่มกิจกรรมที่อยู่ด้านล่างได้เลยครับ เป็นไงบ้างครับนักเรียน วันนี้เราได้เรียนรู้เรื่องภูมิปัญญาไทยสมัยสุโขทัยกันไปแล้ว นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครูขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนหลังจากที่รับชมวิดีโอภูมิปัญญาไทยในสมัยสุโขทัยไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาทำเป็น mind mapping นะคะ เพื่อที่จะ รู้ว่าคุณค่าและการอนุรักษ์ภูมิปัญญาไทยนั้นมีอะไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็มาดูกันก่อนว่า คุณค่าและการอนุรักษ์ภูมิปัญญาไทยนั้นมีอะไรกันบ้าง 1 ก็คือส่งเสริมให้ลูกหลานไทยเห็นคุณค่า 2. สืบทอดและอนุรักษ์ไว้ 3. สร้างเครือข่ายการอนุรักษ์ภูมิปัญญาไทยนั่นเอง 4. สนับสนุนส่งเสริมการนำภูมิปัญญาของบรรพบุรุษมาสร้างสรรค์ผลงานเกิดขึ้นค่ะ และ 5. มีความภาคภูมิใจในภูมิปัญญาของบรรพบุรุษของเรานั่นเองนะคะ ต่อมานะคะเราก็จะมาดูสิว่าแนวทางในการอนุรักษ์ภูมิปัญญาไทยด้านศิลปกรรมมีอย่างไรบ้างนะคะ 1 ก็คือไม่นำวัตถุโบราณออกนอกสถานที่นั่นเอง 2. ไม่ไปทำลายโบราณสถาน ไม่ขีด ไม่เขียน ไม่หยิบ ไม่จับ ไม่แกะ ไม่แทะทั้งสิ้นนะคะ ต่อมารักษาให้คงสภาพเดิม ช่วยการดูแลรักษา ไม่ลักลอบขุดวัตถุโบราณ ไม่ทำการก่อสร้างอาคารใหม่ในบริเวณโบราณสถาน เพราะจะทำให้โบราณสถานที่อยู่ใกล้ๆนั้นเกิดการผุการก่อนหรือเกิดการแตกหักนั่นเองค่ะ แนวทางการอนุรักษ์ภาษาไทยสำคัญมากเลยค่ะ ภาษาไทยคือภาษาของเราตั้งแต่บรรพบุรุษนั่นเองนะคะ เราจะมีแนวทางในการอนุรักษ์ภาษาไทยอย่างไร เรามาดูกันเลยค่ะ อันที่1คือศึกษาและเรียนรู้ภาษาไทยให้มีความเข้าใจ 2. ออกเสียงสำเนียงอักขระให้ถูกต้อง เช่น รอเรือ ลอลิงนะคะ มีความภาคภูมิใจในความเป็นไทย พูดและเขียนภาษาไทยให้ถูกต้อง นี่แหละค่ะที่สำคัญ โดยเฉพาะวัยรุ่นหรือตัวของเราเอง ภาษาเขียนภาษาอ่านนะคะ เราต้องเขียนให้ถูก ต้องพูดให้ถูกต้อง ไม่พูดภาษาไทยปะปนกับภาษาต่างประเทศ เช่น Good morning สวัสดีค่ะ หรือ sit sit นั่งลงไม่เอานะคะ เวลาพูด พูดภาษาไทยให้ชัดเจน ภาษาต่างชาติเราเรียนรู้ เราสามารถสื่อสารกับคนต่างชาติได้ ถือว่านักเรียนโอเค เก่งมากและเยี่ยม แต่ในการพูดไม่สมควรพูดปะปนกัน ให้นักเรียนแยกให้ชัดเจน นี่คือภาษาไทย และนี่คือภาษาต่างประเทศนะคะ เมื่อเราได้รับชมวิดีโอและสรุปนะคะ แนวทางต่างๆแล้ว คุณครูนะคะก็มีแบบฝึกหัดมาให้นักเรียนทำ แบบฝึกหัดนะคะจะอยู่ในหน้าที่ 242 และ 243 ก่อนทำแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนดูและอ่านในหนังสือสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม หน้าที่ 242 และ 243 ให้ชัดเจนก่อน แล้วค่อยทำแบบฝึกหัดนะคะ สำหรับแบบฝึกหัดจะอยู่ในหน้าที่ 244 นั่นเองค่ะ ทำหน้านี้หน้าเดียวนะคะ นักเรียนทำเองนะ แต่ก่อนทำอย่าลืมอ่านก่อนนะคะ ในหน้าที่ 242 และ 243 ให้เข้าใจแล้วค่อยทำนะคะ นักเรียน สำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนก็ได้เรียนรู้ในภูมิปัญญาสมัยสุโขทัย ได้รับชมวิดีโอ ได้อ่านจากหนังสือเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคาบเรียนต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ